ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมค่ะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณกันก่อนนะอ่า The High Priestess นะคะ The Hangman นะ แล้วก็ The Moon นะคะ พลังงานของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ พลังงานของคนราศีมีนนะคะ ก็ต้องบอกว่าจากพลังงานหลักของคุณแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองในระยะนี้กำลังนะคะ เลือกที่จะปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าทนมานานแล้วนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทนแบบนี้ค่ะ ไปอีกได้นานแค่ไหนนะคะ แต่ว่าตัวของคุณเองก็รู้สึกว่าทำไมมันปล่อยวางได้ยากจังเลยนะคะ ทำไมบางเรื่องเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ ซึ่งบีก็รู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะกังวลนะคะ สับสนนะคะ มาระยะเวลาประมาณสักสองสัปดาห์หรือว่าสองเดือนแล้วนะคะ คุณเองก็คือพยายามแหละนะคะ พยายามไม่นึก พยายามไม่คิดนะคะ พยายามที่จะไม่เอ่อให้เรื่องราวเหล่านี้ค่ะ มันมากระทบนะคะ ต่อใจหรือว่าความรู้สึกของคุณเนาะ แต่เนื่องจากว่าไพ่ The Moon เนี่ยค่ะ มันขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายเนี่ย บีก็รู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรนะคะ จะมา เอ่อ เรียกว่าปลดปล่อยนะคะ พลังงานขี้กังวลของคุณนะคะ ออกไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคุณก็คือพ- พยายามจริงๆ ในการจะมองทุกอย่างนะคะ ตามหลักความเป็นจริงนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็ดูยากเหลือเกินในการที่จะทำให้ทุกอย่างน่ะ มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดนะคะอ่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะ แล้วเรามาดูนะคะว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะอืม บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราอาจจำเป็นจะต้องปล่อยมันจริงๆนะคะ ถ้าเรานะคะไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้นะคะ ก็ปล่อยมันไปค่ะนะคะ ทำใจสบายๆนะคะ รู้สึกว่าอยากลุกก็ลุกนะคะ อยากนั่งก็นั่ง คิดอยากทำอะไรตามใจตัวเองก็ทำค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปแคร์อะไรสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่งคิดมาก ยิ่งแคร์มากนะคะ คุณเองก็ยิ่งแบกรับภาระนะคะ ทุกๆอย่างเอาไว้นะคะแล้วถ้าหากว่าตัวของคุณเองสามารถนะคะที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองได้แล้ว ก็ต้องบอกว่าในอนาคตของคุณนะคะ คุณก็จะสามารถจัดการทุกอย่างได้ลงตัวมากขึ้นนะคะ หรือสิ่งใดก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเรียกร้องความยุติธรรมนะคะ อยากจะเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดกลายเป็นจริงในชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณมองแล้วว่าจังหวะเวลามันได้นะคะ โอกาสมันมาถึงแล้วนะ คุณเองนะคะก็สามารถที่จะจัดการนะคะ ให้ทุกอย่างนั้นมันเป็นไปในรูปแบบของความถูกต้องได้เหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งคุณอาจจำเป็นต้องหลบต้องหลีกออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปหยิบ ไม่จำเป็นต้องไปจับอะไร ถ้าหากว่าคุณนั้นมองว่ามันอยู่เหนือการควบคุม เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะมันมีพลังงานที่ออกมาบอกว่าบางเรื่องก็อยู่นอกเหนือการควบคุมจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราอาจจำเป็นต้องปล่อยวางนะคะ ปล่อยมันละทิ้งมันไปบ้างนะคะ เพราะบางอย่างอะค่ะก็อาจจะมาจาก นะคะ สิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆนะคะ ที่คุณเองอาจจะเคยกระทำเอาไว้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเรานะคะก็อยากให้คุณนะคะทำใจสบายๆกับตรงนี้สักหน่อยนะคะ ไม่อยากจะให้ต้องมามองนะคะ หรือพิจารณากับสิ่งใดก็ตามที่มันดูแล้ว มันยังไม่สามารถเป็นผลดีได้ในตอนนี้เนาะ เราก็ปล่อยปล่อยมันไปก่อนนะคะ เราก็รอดูสิว่าในอนาคตวันข้างหน้านะคะ หลังจากที่เราปล่อยไปแล้วเนี่ย มันจะมีสถานการณ์อะไรดีขึ้นบ้างนะคะ เพราะว่าท่านก็บอกนะคะว่า ทุกอย่างนะคะมันจะดีขึ้นทุกอย่างมันจะอยู่ในจุดที่เราเองนะคะ สามารถที่จะควบคุมได้อีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าในตอนนี้บางคนอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ของการขาดอิสรภาพนะคะ เรียกว่ามีบางอย่างนะคะมาล็อกความคิดของคุณเอาไว้นะคะทำให้คุณเองมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่สามารถหลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็ตามแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยากจะบอกว่าท่านน่ะนะคะคอยสนับสนุนคุณคอยปกปักรักษาคุณอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเกรงอะไรใดๆทั้งสิ้น ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกนะคะ เพราะยังไงความยุติธรรมจะอยู่ข้างคุณเสมอนะคะ อืม แล้วท่านก็บอกว่านะคะ ทุกๆอย่างนะขอให้คุณมองทุกอย่างนะคะ ให้ทันนะคะ ให้ทันกับสถานการณ์ในปัจจุบันมองทุกอย่างให้รู้เท่าทันนะคะ ทุกคนที่เข้ามา เพราะคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเราอาจจะมองข้ามไปนะคะ ในส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ ท่านก็เลยบอกว่า เมื่อเรารู้แล้วหรือเรามีประสบการณ์แล้ว ก็อยากให้เรามองทุกอย่างนะคะ ให้มันชัดเจน ให้มันชัดแจ้งมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็กิจการการค้าการขายนะคะ ถ้าตอนนี้มันติดขัด ถ้าตอนนี้มันรู้สึกว่ามันเงียบมันซบเซานะคะ ท่านก็บอกว่าบางครั้งเราอาจจำเป็นต้องมีการพลิกแพลงนะคะ อาจจำเป็นต้องมีการพลิกแพลง อาจจำเป็นต้องมองหาลู่ทาง มองหาช่องทาง มองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยนะคะ ทำให้ตัวเราเองอะค่ะ พลิกฟื้นนะคะ สถานการณ์ในเรื่องของกิจการการงานของเรานะคะ ทำทุกอย่างให้มันเท่าทันสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ก็เหมือนว่าในปัจจุบันเนี้ย การค้าขายออนไลน์น่ะนะคะ มันก็เป็นตัวช่วย วิธีหนึ่งถูกไหมคะ มีหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้นะ มีหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้ จำเป็นต้องมีออนไลน์เข้ามาควบคู่ด้วยนะคะ อย่าไปบอกว่าทำไม่ได้ อย่าไปบอกว่าไม่เคยทำ ให้คุณลองทำก่อนนะเนี่ย เพราะว่าพี่ไพ่เขาบอกมาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยากจะบอกว่า ให้คุณมองทุกอย่างในมุมกลับนะคะ มองทุกอย่างให้ละเอียดรอบด้านนะคะ แล้วตัวของคุณเองจะค้นพบสิ่งที่จะเข้ามาแล้วช่วยทำให้สถานการณ์ในชีวิตของคุณนะคะ มันพลิกฟื้นขึ้นได้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสที่จะมี สิ่งดีๆนะเข้ามาอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าบางครั้งนะคะ ถ้าหลงเดินทางผิดไปนะคะ ทำอะไรผิดพลาดไปก็เก็บเอาไว้เป็นบทเรียนของคุณเท่านั้นก็พอ ไม่ต้องนำมาตอกย้ำนะคะ ให้ตัวเองเจ็บปวดเสียใจ มองแค่ทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในณปัจจุบันเพื่ออนาคตของคุณดีกว่านะคะอ่ะแล้วเรามาดูนะคะ ในส่วนของวันเกิดแล้วก็วันที่ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง ราศีพิจิกนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่แปด คนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่สิบเจ็ด ราศีธนูนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เก้า แล้วก็คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะะมาดูกันนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรือเลขใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับคุณนะคะ ตัวแรกก็คือเลขเก้านะคะอ่าเลขสามสิบนะคะ เลขยี่สิบหกค่ะ ห้าสิบสองนะคะ แล้วก็สี่สิบหกค่ะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ